Now you know เมื่อตอนนี้เธอรู้ได้เอง
สวัสดีครับ Now U Know ครับ วันนี้นะครับ เราก็จะพาไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครหรือหน่วยงานไหนเนี่ยเข้าถึงประชาชนกันสักเท่าไหร่ครับ กับเรื่องรับมือภัยพิบัติ จริงอยู่ว่าอาจจะมีการประชาสัมพันธ์จากบางส่วน แต่เราครับเชื่อว่าข้อมูลดีๆเหล่านี้ไม่ค่อยตกมาถึงพวกเราๆท่านๆหรอก อาจเป็นเพราะประชาสัมพันธ์ในวงที่แคบเกินไป ไม่ทั่วถึง หรือว่าแนวทางการประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่คลิกกับคนส่วนใหญ่ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยสนใจ ซึ่งเราเองไม่ได้ว่าเขาผิดนะครับ แต่จะบอกว่าที่มาทำข้อมูลวันนี้เราทำเพื่อสนับสนุน อาจจะย่อยข้อมูลให้รับได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงและเอาตัวรอดจากช่วงวิกฤตนี้ไปได้หากเกิดขึ้นมาจริงๆ ซึ่งจะเป็นหลักการรับมือโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว ภัยจากการก่อการร้าย สงคราม ซึ่งถ้ามีเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้น ก็สามารถนำไปใช้เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆได้ เริ่มกันด้วย การหลบภัยอยู่ในบ้านหรือในที่อยู่อาศัย ซึ่งถ้าเกิดเหตุขึ้นมา แต่ว่ายังใช้บ้านหรือที่อยู่อาศัยเป็นที่หลบภัยได้เนี่ย เราควรตัดเตรียมอะไรไว้บ้าง อย่างแรกเลยคือน้ำเปล่าครับ ควรมีน้ำดื่มสำรอง สาม ลิตรต่อวันต่อคน เพื่อใช้ดื่มและทำอาหาร หรือถ้ามีเด็กและผู้สูงอายุ อาจจะต้องเตรียมไว้มากกว่านั้น โดยเราอาจจะมีถังใส่น้ำขนาดพอเหมาะติดไว้สักถังหรือสองถัง ใส่น้ำไว้ หรือไม่ก็พวกขวดน้ำหรือแพ็คน้ำก็ได้ครับ เอาติดไว้ สองคืออาหารครับ ก็เตรียมพวกอาหารทั่วไปของเราครับ เป็นพวกอาหารกระป๋อง อาหารแห้ง ข้าวสาร แล้วก็พวกอาจจะเป็นขนมกรุบกรอบอื่นๆอะไรเงี้ย หาภาชนะที่มิดชิดเก็บเอาไว้เพื่อป้องกันสัตว์อื่นมาทำลาย สาม คือเรื่องแสงสว่างครับ ควรเตรียมไฟฉายในรูปแบบต่างๆ เช่น แบบใช้ถ่าน แบบชาร์จไฟ แบบคาดหัว แล้วก็พวกเทียนไฟแช็ก ถัดมาคือเรื่องของการสื่อสาร เพราะเราจำเป็นต้องรู้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง ควรมีวิทยุพกพา มือถือ แบตสำรอง อีกอันที่แนะนำก็คือ กระดานไวท์บอร์ด และปากกาเมจิกที่เขียนแล้วลบได้ เพราะบางสถานการณ์อาจต้องใช้ประชุมแผนต่างๆ เขียนบอกกล่าวถึงสิ่งสำคัญ หรือแม้แต่ให้เด็กๆเขียนเพื่อลดความเครียด อย่างที่ห้าคือเรื่องสุขอนามัยครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไปเพราะไม่เคยประสบเหตุ ควรมีถังขยะสำรอง ถุงดำ เลื่อยกบกลิ่น และสเปรย์จับกลิ่นเตรียมไว้ในกรณีฉุกเฉิน ถามว่าต้องเตรียมมากแค่ไหนก็อาจจะพอสัก สามถึงเจ็ด วันครับ เพื่อรอการช่วยเหลือ หาที่หลบภัยในบ้านที่ปลอดภัย เช่น ในห้องน้ำ หรือในห้องที่ไม่มีกระจก เพราะกันแรงสั่นสะเทือนได้ดี ควรมีมีดพับอเนกประสงค์ หรืออะไรที่พร้อมป้องกันตัวติดไว้ ต่อมาคือสถานการณ์ที่ต้องอพยพนะครับ คราวนี้อยู่ไม่ได้แล้ว แน่นอนว่าที่เราจะต้องมีเลยคือกระเป๋าฉุกเฉิน ซึ่งเราจะจัดกระเป๋าให้อยู่ได้ประมาณ สาม วันนะครับ แล้วจะใส่อะไรลงไปในกระเป๋าดี ผมว่าหลายๆคนก็คงน่าจะพอรู้แล้วแหละ หรือไม่ก็เคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างกับพวกคลิปที่เขาลงให้ดูกัน เบสิกเลยนะครับ ก็เสื้อผ้าสะอาดสักสองหรือสามชุด เน้นสีขาวไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราบาดเจ็บเนี่ย คนอื่นจะได้เห็นได้ชัด หรือผ้าพวกนี้ก็เอามาฉีกใช้พันแผลได้ มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆสักสองผืน กระดาษทิชชู่ทั้งแบบเปียกและแบบธรรมดา น้ำเปล่าสักสองขวดลิตร อาหารแห้ง ไฟฉายแบบต่างๆ ไฟแช็ก ยาสามัญต่างๆ เช่น แก้ปวด แก้ท้องเสีย ยาใส่แผลอะไรพวกนี้ อุปกรณ์สื่อสาร แบตสำรอง วิทยุพกพา ที่ต้องมีเนี่ยเพราะเชื่อว่าหากเกิดสงครามหรือมีการโจมตีกันจริง เครื่องมือสื่อสารอย่างมือถือหรืออินเทอร์เน็ตน่าถูกทำลายหรือตัดสัญญาณ วิทยุเราเนี่ยก็สามารถฟังข้อมูลจากรัฐบาลได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ให้ระวังข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอมด้วย อาจจะมีการแทรกแซงและปล่อยข่าวปลอม ขอให้มีสติเยอะๆครับ เหล่านี้พอให้คุณพอเอาตัวรอดได้ แต่ถ้ากระเป๋ายังมีที่เหลือ เราจะใส่อะไรลงไปเพิ่มดี วันนี้มีมาแนะนำครับ ซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นอีกนิดนึง ผ้าห่มฉุกเฉินครับ พกง่าย กันได้ทั้งร้อนและหนาว นอกจากห่มแล้วยังใช้กางกันฝน ใช้ปูนั่ง ใช้กั้นเป็นห้องได้ มีติดไว้สักสองสามผืน ไม่น่าจะกินที่มาก ถุงมือแบบกันบาด คือถุงมือในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ ที่ให้เลือกแบบที่มันมีเป็นยางหรือเป็นไอตัวที่เขาเคลือบมาตรงฝ่ามือครับ เพื่อหากเราต้องหยิบจับอะไรเนี่ยที่อันตราย หรือเดินฝ่าสิ่งกีดขวางเนี่ย รวมถึงปีนป่าย มันจะช่วยเยอะ ถุงเท้า นอกจากจะสวมใส่แล้ว ยังเป็นถุงมือฉุกเฉินได้อีก ใช้พันแผลได้ ใช้วิธีกรองน้ำได้ รวมถึงเอาหินใส่เข้าไปก็กลายเป็นอาวุธได้อีก มีไว้สักสองคู่ก็ยังดีครับ นกหวีด เข็มทิศ มีดพก อย่างเนี้ย พวกอุปกรณ์เดินป่าเนี่ย จะมีให้เลือกแบบรวมๆกันมาให้เลย ก็เลือกซื้อมาติดไว้สักอันนึงครับ เอาแบบที่มีอย่างที่บอกไปครับ แล้วก็พกห้อยไว้ที่คอเลย จำรหัสขอความช่วยเหลือไว้ด้วย ซึ่งเป็นรหัสมอร์สก็คือ เป่าสั้นสามครั้ง เป่ายาวสามครั้ง แล้วเป่าสั้นอีกสามครั้ง มันคือรหัส เอส โอ เอส ที่ทั่วโลกเข้าใจตรงกันหมด ผ้าอนามัย อันนี้มีประโยชน์มากๆ เพราะไม่ใช่แค่ของคุณผู้หญิง แต่สามารถใช้ห้ามเลือดได้หากเกิดแผล และหากต้องเดินทางไกลๆเนี่ย ก็สามารถเอาด้านที่มีกาวเนี่ยแปะกับพื้นรองเท้าด้านใน ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินได้มาก น้ำมันก๊าซแบบกระป๋องเล็กๆ นอกจากจะใช้จุดไฟได้ง่ายแล้ว ข้อดีของมันอีกอย่างก็คือการพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้ครับ หากจำเป็นต้องพักค้างแรมในที่ที่คิดว่าน่าจะอันตรายจากสัตว์พวกนี้ ให้ราดน้ำมันก๊าซเป็นวงรอบบริเวณที่จะนอน มันก็ช่วยได้ครับ แต่ว่าอย่าประมาทครับ เพราะ งูพวกนี้มันไม่ได้กลัวครับ มันแค่ไม่ชอบกลิ่น ทำให้มันไม่อยากเข้าใกล้เฉยๆ แต่หากมันตั้งใจเข้ามาจริงๆอ่ะ มันก็เข้ามาได้ครับ แต่อย่างน้อยครับ ถ้ามันไม่ได้แบบหิวจริงๆ หรือว่าไปวางอาหารอะไรล่อมันเนี่ย ตามสัญชาตญาณมันก็จะเลื้อยหนีครับ ในส่วนของจิปาถะอย่างเช่น หน้ากาก ยากันยุง ยาดม แป้ง อะไรพวกนี้ ถ้ามีที่ว่างก็ใส่ๆไป อันนี้เท่าที่พอคิดได้และใช้ได้จริงๆนะครับ ใครมีอะไรอย่างอื่นเสริมเนี่ย ก็แนะนำเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้เลย แต่ขอบอกนิดนึงว่าจัดตามเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ไม่ควรแบกเยอะเกินไปจน สัมภาระเนี่ยกลายเป็นภาระซะเอง อันไหนไม่ค่อยจำเป็นก็เอาไว้ก่อน เอาให้ตัวเองคล่องแคล่วในการเดินดีกว่าพกเยอะแล้วกลายเป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเราคนเดียวด้วยมันกลายเป็นปัญหากับทีมด้วย กระเป๋าถ้าเลือกแบบกันน้ำได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ควรหาพวกถุงพลาสติกเนี่ยเอามาคลุมไว้ก็ยังดีครับ เผื่อฝนตกหรือน้ำสาด ก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมสำรวจเส้นทาง หาจุดนัดพบ บอกทุกคนในกลุ่มเลยว่าเดินไปทางนี้นะ ถ้าหากหลงเนี่ยให้ไปเจอที่นี่ อย่าเดินออกนอกเส้นทาง เผื่อกรณีมีใครหาย จะได้เดินย้อนกลับไปดูได้ตามเส้นทางที่เดินมา จำไว้ว่าอย่าตื่นตระหนกกับข่าวปลอม เพราะจะก่อให้เกิดความวิตกและเครียด ควรตรวจสอบข้อมูลจากภาครัฐเท่าที่เป็นไปได้ หากิจกรรมเล็กๆทำเพื่อลดความเครียด เช่น ออกกำลังกาย พูดคุย ฟังเพลง แล้วก็อย่าลืมอธิบายสถานการณ์ต่างๆ ให้เด็กเข้าใจด้วย ออกจากพื้นที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด ถ้าหนีไม่ได้จริงๆ ก็ให้หาที่ซ่อนที่ปลอดภัย จากนั้นโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้งสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เพื่อสะดวกต่อเจ้าหน้าที่ในการเข้ามาช่วยเหลือ หรือดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาช่วยแน่ๆ ก็ ค่อยๆคิด แล้วก็หาทางรอดตามสถานการณ์ครับ แต่อย่าเครียด ความเครียดความวิตกเนี่ย ไม่ทำให้รอดครับ สติเท่านั้นที่ทำให้คุณมีเปอร์เซ็นต์ในการรอดสูงขึ้น ครับและนี่ก็เป็นเพียงข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก แต่ เรารู้ไว้ก็ไม่เสียหลาย แล้วก็ เริ่มเสียแต่เนิ่นๆ หาของที่จำเป็นเนี่ยมาลองจัดกระเป๋าไว้ดู ถึงไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ก็ยังดีกว่าจำเป็นแล้วไม่มีใช้ อาจจะเปลี่ยนของข้างในกระเป๋าทุก หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี หรือดูตามวันหมดอายุของของที่เตรียมไว้ก็ได้ครับ จะให้ดี หาเวลาว่างๆ ลองไปแคมปิ้งดูก็ไม่เลวครับ ได้เที่ยวพักผ่อนสมองด้วย ได้ลองจัดกระเป๋าไปลองใช้งานด้วย จะได้รู้ว่าเราขาดหรือไม่ขาดอะไร ก็หวังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะพอเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ If you don't know, now you know.